สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับผม PRAMJ9 คนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้มันข้ามอีเวนต์มาแล้วนะก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับผมไม่ใช่อีเวนต์ใหม่หรอกอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับพูดผิดนะ ก็สุสานโจรสลัดก็อีกสี่วันนะครับผมจะจบนะก็ใครที่เล่นนะครับผมก็อีเวนต์ที่มาตอนนี้นะครับผมเป็นอีเวนต์ประจำสัปดาห์ก็เป็นการแหกคุกอิมเพลดาวนะอุ้ยรางวัลน่าสนใจนะครับผมเพราะเป็น เพชรนะ ก็ใครจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมบางคนก็เก็บของนะครับผมส่วนคนที่เล่นใหม่ก็เป็นตาสนใจ สนใจนะครับผมน่าเล่นที่สุดแล้วเพราะว่าเราจะได้มีของนะครับผม แล้วก็เป็นการเดินเรือนะครับผมสำหรับ กิจกรรมนี้ก็ ใครที่อยากได้คัมภีร์ก็เดินให้มันครบก็ได้นะครับผมแต่อาจจะเสียของเยอะพอสมควรนะก็ทุ่มสุดตัวเลยประมาณนั้น ขอรับของรางวัลเนี่ย โอเค กิจกรรมข้างในนะครับผมก็มีนี่เลยลงแรง arena มาอีกแล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมใช้ auto click ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นนะผมก็ใช้นะครับผมเวลาว่างก็เปิด auto click ไว้แล้วเราก็ไปหาทำอย่างอื่นก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องซีเรียสแต้มอะไรมากมายนะครับ มีย่อยตัวละครมานะครับผมผมก็จะย่อยตัวละครมาเพื่อแลกถังนะครับผมเก็บไว้นะอีเวนต์หน้าน่าจะเป็น อีเวนต์บิ๊กมัมนะครับผมถ้าไม่ผิดนะ ไม่งั้นก็ขอพรจากพระเจ้านะครับผมสองอีเวนต์นี้แหละ ส่วนนี้ก็เราแลกเป็น ดาวส้มดีกว่านะครับผมคุ้มกว่านะ ราคาเพชรก็นี่เลยครับ ห้าสิบจัดไป หมดไปแล้ว ไปแล้วครับผมอีกอันนี้เราจะ แลกเป็น เราได้กี่ชุดแล้ววะเนี่ยสามชุดเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อน เผื่อลืมนะครับผมมันจะได้ไม่ซ้ำกันนะ หนึ่งชุด อยู่ในตัวไหนอีกวะเนี่ย ผมก็ลืมซะแล้ว สองชุด ผมใส่ตัวไหนวะผมก็ลืมแล้วดิ ได้จิ้มดูในตัวละครหลักที่เราเล่นด้วย เมื่อกี้มีโซโลแล้วหนึ่งชุดนะครับผม แล้วก็ลูฟี่อีกหนึ่งชุดน่าจะอูตะหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่ อ๋อผมรู้แล้วตัวอะไร ซัดไอ้นี่นะครับผมซันจินะร่างใหม่นะครับผมผมใส่ไว้อยู่นะ เราต้องดูตัวละครมันนะครับผม ว่ามันบักอะไรวะเนี่ยเออ โอเคได้มาสามชุดแล้วชุดต่อไปนะครับผมจะได้เป็นชุดที่ สี่ ขอแรกก่อน ทุ่มสุดตัวครับสำหรับเพชร หนึ่งสองสามสี่ชุดนี้ จัดไป โอเคหมดตูนแล้วครับ หมดตูนแล้วจ้า โอเคครับก็อีเวนต์นี้คงไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวซันจิต่อเลยนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่ได้รีวิวนะมันก็ข้ามอีเวนต์มาแล้วก็เลยเล่นอีเวนต์นี้ให้ดูก่อนนะครับว่าเล่นประมาณไหนเล่นประมาณแค่นี้ก็พอนะครับผมไม่จำเป็นต้องสูงจนเกินไปนะ สำหรับคนที่ไม่มีของนะครับผม ส่วนคนที่มีของอยากเล่นก็จัดไปครับผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะอ่า ไปรีวิวซันจิ ซันจิของผมนะครับผมเวลสองร้อยนะครับผมก็สี่ดาวม่วงนะขาดอีกหนึ่งตัวจะขึ้นดาวส้มนะครับผมก็ทุกคนคงเข้าใจนะครับผมว่ามันเป็นสายพิเศษนะมันหายากนั่นแหละ ถ้าจะเปิดคัมภีร์เอามันก็เปลืองเกินไปนะครับผมเอาไปอัพตัวอื่นดีกว่า แต่ตัวนี้ผมก็จะปั้นให้มันสุดอยู่นะเพราะว่าจะได้เป็นตี้ของลูฟี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยดีกว่าผมไปเอามาจากเพจนะครับผมผมไม่ได้แปลเองในนี้นะ ก็จะอธิบายตามที่เพจเขาบอกเลยนะครับผม ทักษะที่หนึ่งนะครับผม โจมตีคู่ต่อสู้ทั้งหมดสามครั้งนะครับผมแต่ละครั้งสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละเป้าหมายและมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการสร้างฟรีหนึ่งชั้นฟรีหรือโล่นั่นแหละ ให้กับพวกเขาห้าโค้ง มันไม่ใช่โล่หรือมันฟรี ฟรีคืออะไรไม่รู้นะครับผม ชั้นหนึ่งชั้นให้กับพวกเขาห้าโค้ง แปลกๆว่ะ น่าจะเป็น skill อะไรสักอย่าง ลดความน่าจะเป็นของฤทธิ์ ทำไมมันแปลอย่างนี้วะเนี่ย จะอ่านดีไหมวะเนี่ยลดความเสียหายนะครับผม ลดความน่าจะเป็นของฤทธิ์สีดวงทวารเอาแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสิ้นสุดความเสียหายโดยตรงด้วยพลังงาน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถลบ ได้โดยผลกระทบปกติ ทำไมมันแปลกๆวะ สงสัยมันแปลผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมสำหรับคำแปลนะ ทักษะที่สองนะครับผม เพิ่มความยุติธรรมให้กับตัวเองนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมความโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมภูมิคุ้มกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่สิ้นสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายทางไซเบอร์นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การตีเป้าหน้าสามครั้งปกติทำให้เกิดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละครั้งนะครับผม และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยัง ยิงเป้าสามรอบ อยู่มันอะไรก็ไม่รู้เลยแปลกๆว่ะ ในเพจนะแต่ถ้ามาแปลในนี้มันอาจจะอีกแบบหนึ่งนะครับผม ต่อไปนะครับผม skill ที่สี่นะครับผมผ้าคลุมของการป้องกันนะครับผม ต้นการแข่งขันนะครับผมแต่ละนัดนะ รับ รับอะไรไม่รู้มันไม่แปลให้นะครับผมหนึ่งใบดูดซับความเสียหายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะครับผมอนุมัติห้ารอบศัตรูเมื่อใดก็ตามที่โจมตีจากฝั่งเรา ปกติโมโห มี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการรับฟื้นฟิวเพิ่มสามรอบนะครับ เดี๋ยวผมขอไปแปลฟิวต่างหากก่อนนะครับผมว่ามันแปลว่าอะไรนะ ฟรีนะครับผมมันเขียนว่าฟรีนะ ไปแปลมาแล้วมันแปลว่าไฟนะครับผมคือการเผาไหม้ของซันจินั่นเอง ก็มันจะเป็นสายสะท้อนนะครับผมสำหรับซันจินะสำหรับใครที่ลองเล่นดูมันจะคล้ายๆคิงนะครับผมแต่คิงจะมี เวลาโจมตีกลับไปเลือดจะเด้งนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าซันจิมันมีอะไรอีกนะ แต่รู้แค่ว่าจะเป็นการสะท้อนนะครับผม เป้าหมายนะฟิลนะครับผมในการสร้างฟิลหนึ่งชั้นให้กับพวก ห้าโค้งนะครับผมก็คือการเผาไหม้นั่นเอง ก็ไปแปลมาแล้วมันแปลว่าไฟนะครับผมก็ซึ่งน่าจะแปลว่าการเผาไหม้นะครับผมสำหรับซันจินะ โอเคผมยัดประมาณนี้นะครับผม นี่เลย เราไปรีวิวกันสักหน่อย โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า แต่วันนี้เดี๋ยวขอรีวิวกับรหัสไก่ผมก่อนนะ นี่เลยรหัสไก่ก็สีดาวม่วงเท่ากันนะผมสำหรับ ยุทธัตกับตันคิดนะครับผมคิดวานุนั่นแหละอ่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันสักหน่อยแล้วกัน สู้ไหวเปล่าแต่ก็เรายัดของมาเต็มก็นะครับนะครับอาจจะสู้ มันอาจจะโหดเกินนะครับผมเพราะว่าเรายัดของมาเต็มนะ เปิดมาแล้วผมใช้อันตีก่อนเลยนะครับผมสำหรับซันจินะ ก็ damage ไม่ค่อยลดนะครับผมแต่มันจะกลายเป็นการเผาไหม้แล้วก็สะท้อนกลับ มากกว่านะ เรียบร้อยนะครับผมไปดู damage นะครับผมนี่เลย จองแนวสายสะท้อนมากกว่านะผมมันจะไปคล้ายๆกับลูฟี่นะครับผม จริงนะแต่ตัวนี้อาจจะอึดกว่านิดนึงนะดูทรงแล้ว เดี๋ยวลองกับตี้ที่มันโหดขึ้นมากว่านี้นิดหน่อยเอาตี้นี้แล้วกัน ก็เรายัดของมาเต็มนะครับก็ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นยัดอะไรมาบ้างนะ เปิดไปด้วยครับอันติของซันจินะครับผม ผ้าคลุมล่องหนไปแอบดูสาวอาบน้ำ อุ้ยแหลกเลยนะครับผมจังหวะนี้ ดูครับมันจะเป็นเพลิงนะครับผมเห็นเปล่าเพลิงสีดำนะ น่าจะห้ารอบนะครับผมรอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะ
って呼んでね。
เป็นเพลิงสีดำนะครับผม เอื้อ เลือดไม่ลดนะครับบอกไปเลย ดู สองแพ้นะครับผมสำหรับซันจินะยืนได้นะครับผมนี่รอบที่สามมาแล้วนะครับผม มันจะอยู่ทั้งหมดห้ารอบนะครับผมสำหรับเพลิงสีดำนะ โอ้ยมันกระตุกนะครับผมจังหวะนี้อันติมันนะ เพลิงสีดำก็ยังอยู่นะเห็นเปล่าในตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับผม เอื้อสะท้อนกลับไปแล้ว เทอมที่สี่แล้วครับผมสำหรับเพลิงสีดำก็ยังอยู่นะ เอื้อเรียบร้อย ตาย มาดู damage นะครับผม โอ้สองล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันนะครับผมก็เยอะอยู่ โอ้ยี่สิบสองล้านแปดหมื่นหกพันนะครับผมนับผิด ไม่มีการเพิ่มเลือดนะครับผมสำหรับซันจินะ ถือว่าโหดไหมก็ พอเล่นได้นะครับผมแต่ อาจจะ damage ไม่รุนแรงนะมันเป็นสายสะท้อนมากกว่านะครับผมก็ ยิ่งเขาโจมตีแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งสะท้อนประมาณนั้นนะ ส่วนตัวก็เล่นได้นะครับผมก็ยืนได้นะเพราะว่าตัวละครมันผิดนะครับผมแค่มันไม่มี skill ในการเพิ่มเลือดแค่นั้นเองนะครับผมก็ ใครที่คิดว่าเอามายืนก็ดีนะครับผมยืนหลังก็น่าจะดี หาตัวยืนที่มันมั่นคงกว่านี้ดีกว่าครับแบบเพิ่มเลือดได้นะ อาจจะรอไปก่อนนะครับผมสำหรับตัวละครพวกนั้นนะไม่งั้นก็ใช้ตัวละครยุคเก่านะครับผมเช่น แจ็คนะครับผมไม่งั้นก็คิงนะครับผมในยุคสมัยเก่า จะลองคนนี้สักหน่อยแล้วกัน ulti ไปอย่างเท่ แต่ ulti มันน่าจะสวยกว่านี้นะครับผมแต่อันนี้ก็พอใช้ได้ครับก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรประมาณนั้นนะ อ้าวตาย ต่อยทีสะท้อนตายเลยครับ นี่โคตรโหด ก็สรุปได้ง่ายนะครับผมสำหรับตัวละครซันจิ ในร่างใหม่นะ ถ้าเอาเป็นตัวยืนก็ ก็ยืนดีนะครับผมแค่มันไม่มี skill เพิ่มเลือดแค่นั้นเองนะครับผมก็ถ้าโดนโจมตีหนักๆเหมือนที่แครอทโจมตีก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับเดดสมองคิงแน่นอน ถ้ามันสะท้อนกลับไปแล้ว damage มันไม่ถึงที่จะทำให้ตัวนั้นตายได้นะ ถือว่ายืนได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีการเผาไหม้ตัวละครฝั่งตรงข้ามเรื่อยๆนะครับผมห้า turn นะ ก็เป็นตัวละครที่ เน้นยืนแล้วกันนะครับผมแล้วก็สะท้อนนะไม่เน้นโจมตีอ่ะโจมตีเบามากเลยนะครับเหมือนคิงเป๊ะเลย คิงก็โจมตีเบาแบบนี้เลยนะครับผมแต่มันมี skill ที่อื่นที่ดีกว่านะสะท้อนแล้วก็ดูดเลือดนะครับเพิ่มเลือดตัวเองนะครับผมมันก็เลยดีกว่าซันจินิดนึงนะ แต่ซันจิเป็นตัวละครใหม่นะครับผมก็อาจจะล้มพวกนั้นได้นะครับผมก็ มันด้วยตัวใหม่อ่ะเออประมาณนั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ซันจิก็คงไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับซันจินะ ขอถอดเครื่องรางไว้ก่อน เดี๋ยวลืมนะครับผมว่าอยู่ไหน โอเคครับก็สำหรับซันจิคงมีแค่นี้นะครับผมก็ใครอยากดูตัวละครอะไรก็เม้นมาได้นะครับผมว่า มีคนขอโค้ดมานะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ขอโค้ดมานะครับผมก็เม้นมา ข้างล่างก็เยอะนะครับผมว่ามีคนที่ใช้ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับผม มันมีหลายโค้ดนะครับผมก็มีบางโค้ดที่มันหมดอายุแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่ดวงทุกคนนะครับผมว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะ สำหรับโค้ดอีเวนต์ประจำสัปดาห์โค้ดประจำสัปดาห์น่ะต้องไปเอาที่เพจนะครับผมเพจเขาแปะให้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะ โอเคนะครับทุกคนก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม